ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดี ทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จากทางไทยนะครับ จากทั่วประเทศนะครับ จากสปป.ลาวด้วยนะครับผม วันนี้สิพามาชมแนวทางลาวพัฒนานะครับ วันที่แปดนะครับ วันที่แปดนะครับ วันที่แปดเดือนธันวาคมหกสี่นะครับผม งวดที่แล้วนะครับก็เข้าแค่ตัววิ่งนะครับเนาะ เข้าตัววิ่งนะครับ บอดเข้าตัวนั้นนะครับเนาะ มาชมกันเลยครับผมว่ามีตัวใดเนี่ยนะครับเนาะ เบิ่งจากตารางก่อนนะครับ ตารางมีหนึ่งครับ มีหนึ่งมีศูนย์นะครับ แล้วก็มีเก้า ครับผม มีสองนะครับ เด่นนะครับ เด่นเด่นเด่นนะครับ เด่นเด่นหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งแล้วก็เด่นศูนย์นะครับ เด่นหนึ่งเด่นศูนย์แล้วก็วิ่งเก้านะครับ เด่นหนึ่งเด่นศูนย์วิ่งเก้านะครับผม มาเบิ่งเลขที่ตัดออกจากในตารางนะครับเนาะว่ามีตัวใดเนี่ยนะครับ ผู้ใดมักตัวใดก็ตัดตัดเอาก็ได้นะครับเนาะ ผู้ใดชอบตัวใดผู้ใดนั่นตัวใดก็ตัดเล่นได้นะครับ ในตารางก็มีหนึ่งมีศูนย์นะครับ มีเก้ามีสองนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ตัดออกมาแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวคัดมาเน้นๆนะครับ มีตัวเน้นให้นะครับ หนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์นี่ก็เน้นๆนะครับ หนึ่งศูนย์นะครับเน้นๆครับผม แล้วก็หนึ่งสองนะครับหนึ่งสองครับผม หนึ่งสี่นะครับ หนึ่งห้านะครับ หนึ่งเก้านะครับ เน้นหนึ่งศูนย์นะครับเน้นๆนะครับเนาะหรือผู้ใดมักตัวใดก็ แล้วแต่เลือกเลยครับผมผู้ใดมักตัวใดก็เลือกได้เลยครับผม ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งนี่ก็เน้นๆนะครับศูนย์หนึ่ง เน้นๆนะครับ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะ เน้นๆครับผม แล้วก็ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สองนะครับศูนย์หกเน้นๆนะครับ ศูนย์หกกันเน้นๆนะครับผม ศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้าพร้อมนะครับเนาะ เน้นศูนย์หนึ่งศูนย์หกนะครับผมหนึ่งศูนย์นะครับตัวเน้นนะครับ มาชมอีกนะครับเก้าหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนี่ก็เน้นๆนะครับเก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ เก้าสองเก้าสี่นะครับเก้าห้านะครับแล้วก็สี่ห้าครับ ตัวเน้นๆก็คือเก้าหนึ่งครับ เก้าสี่นะครับ สี่ห้านะครับเน้นๆถ้าผู้ใด มักตัวใดก็ ถ้าบ่มักตัวเน้นของแอดมินก็ อันนี้ก็ได้ครับผม เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็เลขเบิ้ลนะครับ กันเบิ้ลนะครับ เลขเบิ้ลเนาะ ศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งนะครับ เลขเบิ้ล สองสองนะครับ หกหกนะครับ เก้าเก้านะครับ หก หกกับเก้านี่มันเป็นตัวเดียวกันนะครับ เป็นหกหกก็ได้นะครับ เป็นเก้าเก้าก็ได้นะครับผม เลขสามตัวนะครับอันนี้สามตัว สามตัวมีให้แปดศูนย์หกนะครับ แปดศูนย์หนึ่งนะครับผม เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับผม นี่ก็เป็นเพียง แนวทางนะครับ เป็นเพียงแนวทางวันแนวทางลาวหวยลาวพัฒนานะครับ วันที่แปด เดือน ธันวาคมหกสี่นะครับผม ผู้ใด มักตัวใดก็ จัดเลยนะครับ เด่นหนึ่งนะครับ เด่นหนึ่งเด่นศูนย์วิ่ง เก้านะครับ นี่ครับตารางก็มีหนึ่งมี เก้ามีสองมีหนึ่งมีศูนย์มีเก้ามีสองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ผู้ใด ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ พลาดกับคลิปใหม่ๆนะครับผม ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับผม มื้อนี้แอดมินก็ขอ คำว่ากราบสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับผม